29 ธันวาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ใกล้จะเที่ยงของวันนี้นะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬก็มีลมพัดมาเป็นจังหวะ แต่ว่าไม่พัดแรงเหมือนเมื่อวานครับ อันนี้เราก็จะมาสังเกตดูลักษณะของการให้น้ำทุเรียนต้นนี้ ซึ่งขณะนี้ก็กำลังออกดอกมาในระยะที่เป็นเลยเหยียดตีนหนูแล้วครับ นี่ครับ ลักษณะของดอกทุเรียนที่อยู่ในระยะแบบนี้นะครับ ระยะเท่านี้เราก็จะทำการให้น้ำเราให้น้ำในลักษณะวันเว้นวันนะครับสำหรับต้นนี้ ดอกของทุเรียนต้นนี้ก็ออกมาในลักษณะที่ไม่ถึงกับมากมายนักนะครับ ทั้งต้นก็จะมีอยู่ประมาณสัก 7-8 กิ่ง แต่เราก็ถือว่าเป็นดอกทุเรียนรุ่นแรกที่เราจะเอาไว้นะครับ ถ้าหากว่าจะออกดอกมาอีกรุ่นที่สองซึ่งหลังจาก พ้นปีเก่าไปเข้าสู่ปีใหม่ดอกรุ่นที่สองมาเราก็คงไม่เอานะครับ นี่ครับลักษณะการให้น้ำลักษณะเว้นวันเว้นวันนะครับ เราให้เปียกหรือว่าให้ชุ่มพอเท่านี้ ซึ่งการให้น้ำนี่ให้มันมีความสอดคล้องกับลักษณะของดอกนะครับ คือเราดูแล้วว่าดอกเขา ไม่ได้น้ำมากจนเกินไปหรือขาดน้ำนะครับ เราก็จะต้องมาเช็คดูลักษณะอย่างนี้ครับ ว่ามันมากมันน้อยแค่ไหนมันต้องเช็คทุกวันดูอย่างละเอียดนะครับ ของเราเนี่ยเราก็กลัวว่าน้ำจะไม่พอนะครับ เราจึง ขยันในการที่จะให้น้ำอยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะให้ดอกเหล่านี้เขาพัฒนาไป ถ้าหากว่าเราดูตามดอกแล้วเราจะเห็นว่ามันมีใบ มาแซมๆลักษณะอย่างนี้คือตัว N เยอะก็คือไนโตรเจนหรือน้ำเยอะนั่นเอง แต่ของเราเนี่ยเราก็เป็นห่วงเรื่องที่น้ำจะน้อยนะครับ ซึ่งการให้น้ำเยอะนี่มันก็ยังพอที่จะถอยน้ำออกมาได้ ถ้าหากว่าน้ำมันเยอะนะครับ ต้นนี้เนี่ยครับปีที่แล้วก็ ให้ผลผลิตมา 22 ลูกนะครับ อายุขณะนี้ 7 ปีนะครับ เราปลูกเป็นต้นคู่นะครับสำหรับต้นคู่ต้นนี้มาปลูกภายหลัง ก็ยังไม่โตยังไม่เคยมีดอกนะครับ เราเคยตัดแล้วนะครับเนี่ยตัดยอดไว้แล้ว แต่ปรากฏว่าเขา ออกมาอีกก็เลยปล่อยให้เขาโตคู่กันไป ยังไม่ออกดอกแต่ต้นนี้นี่ถือว่าโตเต็มที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็คาดหวังนะครับ ถือว่าเป็นต้น ต้นเดียวๆในสวนที่ออกดอกน่าพอใจนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้แต่งดอกนะครับ เรารอให้เขาโตไปกว่านี้ก่อนถึงจะทำการแต่งดอก แล้วก็ปล่อยไว้ไปก่อน บางจุดก็แดงไปนะครับเนี่ยช่วงที่ลมหนาว 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยบางจุดก็แดง ส่วนที่รอดเหลือจากนั้น ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ ก็น่าจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ